สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ของเรา ที่บอกกันไว้ที่โฆษณาไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ความรู้สึกจริงๆ ของเขาที่มีต่อคุณเขาจะจัดการกับความรู้สึกของเขาอย่างไรในช่วง winter หน้าหนาวฤดูกาลนี้ฤดูกาลแห่งความอบอุ่นรุ่ระ <laughs> น่าเกลียดฤดูกาลรั่วนะคะรั่ว จ้ะเธอเพิ่งจะรู้ตัวหรือไงนะคะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้วันนี้ก็จะอยู่กันอบอุ่นอบอวลไปด้วยบรรยากาศดีๆนะคะดีไหมดีสิมันต้องดีถ้าเราบอกว่าดีมันคือดีนะ อย่างน้อยๆปากก็ว่าดีจ้ะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณนะคะเป็นการสุ่มเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคุณเพื่อเปิดไพ่และขอให้ไพ่นี้เชื่อมโยงกับทุกท่านที่ผ่านมาพบที่คลิปนี้เด้งไปที่คุณที่ติดตามที่เป็นแฟนคลับ FC เป็นลูกดวงเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นใครๆก็ตามที่มาแอบดูจะว้าว10ถ้วย คือมีความสุขแน่นอน มีครอบครัวที่อบอุ่นตัวของคุณนะ ค่ะมีความสุขการตัดเนาะเราจะเปิดอะไรยังไงดีวันนี้2เหรียญ Queen of Swords Strength และออกมาแล้ว2ใบ3ใบ เอาขยับให้เดิมให้ดู ใต้สำรับเป็น10ถ้วยไม่ว่าจะเจอหรือจะทำอะไรหรือจะผ่านอะไรมาคุณมีความสุขกับชีวิตน่ะ คุณเป็นคนที่มีความสุขและรักตัวเอง จริงๆนะก่อนอื่นที่เราจะไปรักใครเราจะต้องรู้จักรักตัวเองบางทีคนเราคบกันเราคาดหวังว่าคนนี้จะดีจะเป็นคู่คนสุดท้ายจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันดูแลกันถามสารทุกข์เป็นคนรักแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิด เพราะคุณอาจจะคาดหวังหรือกดดันตัวเองหรืออะไรก็ตามบางคู่อาจจะไม่ได้คิดจริงจังกับต่อกันแค่ตั้งใจจะมาหลอกแต่อยู่กันไปคบกันไปมันคลิกมันเข้ากันได้ปรับเปลี่ยนแล้วมันดีอยู่ด้วยกันยาวเลยก็มีดังนั้นไม่มีอะไรการันตีว่าความซื่อสัตย์จงรักภักดีหรือความเล่ห์เหลี่ยมมันจะทำให้คนนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะก่อนอื่นก่อนใดเราจะต้องรักตัวเองก่อนไม่ได้เห็นแก่ตัว เมื่อเรารักตัวเองเราสวยเราดูแลตัวเองเราหล่อเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี คนรักเราก็ดูแลเขาได้ทั่วถึง หรือเราก็มีสิ่งดีๆแบ่งปัน มีทัศนคติดีๆ มีพลังงานดีๆ ส่งให้เขา เขาก็อยากอยู่กับเรา นั่นแหละคือการดึงดูดใช้กฎแรงดึงดูดโดยไม่รู้ตัว ตัวของคุณนะ energy ขึ้นมา ราชินีดาบ Strength เด็กถือเหรียญจ้ะ มิถุนตุลกุมลัคนาราศีสิงห์ และ พฤษภกันย์มังกรผู้ที่เกิดมาอาทิตย์ได้ คุณเป็นคนยังไงจากที่เราว่ามา คุณเป็นคนรักตัวเองให้เกียรติตัวเองมีเกียรติและศักดิ์ศรี คุณชอบเอาชนะใช่แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็อยากเอาชนะใจคนอื่นด้วยความอบอุ่น ใช่คุณมีเล่ห์เหลี่ยมแต่คุณไม่ใช่กับทุกคน คุณเป็นคนที่ชาญฉลาดมีสติปัญญาดีมีความอบอุ่น และมองการไกลคุณจะร่ำรวยคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขแน่นอนนะ ในบั้นท้ายในบั้นปลายของชีวิต แต่ณวันนี้ล่ะ เราเห็นแต่ความสุขสองเหรียญเหมือนหมุนเงินเหมือนโจ๊กเกอร์ แต่เขามีความสุขดูตาสิ บ้องแบวอะไรใครจะมาลมจะพัดมาลมหนาวจะโชย หรือจะเป็นฤดูกาลไหนๆจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณก็มีความสุขคุณบอกฉันไม่สนไม่แคร์ฉันมีไอเดีย ฉันมีสมอง ฉันมีความรู้ความสามารถตัวของคุณค่ะแต่ความรักยังคง ไม่ได้ดั่งใจ คุณยังเหมือนกับยังไว้ทุกข์อยู่ ไว้ทุกข์ไม่ได้ว่าสีดำอ่ะ เป็นสีแห่งความอมตะมาหวานก็ชอบนะ เป็นสีมึนทึนทึนทึนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นสีแห่งความอมตะเรามองว่าคุณยังไว้อะไรให้ความรักอยู่ ความรักเก่าๆ คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่รักใครเพียงแต่ก็ยังรู้สึกกังวล ประมาณนั้น นี่คือ energy ของคุณนะจ๊ะ ทีนี้ ถามอะไรอีก ความรู้สึกจริงๆของเขาไปดูที่ความรู้สึกของเขา นึกถึงหน้าของคนในความสัมพันธ์นะ ขอให้ไพ่นี้บอกคุณเกี่ยวกับคนที่อยู่ในใจคุณ เขาจะเอายังไง เขาจะทำอะไร เขาจะมาไม้ไหนกับคุณกันแน่หนาวนี้ จะทำอะไรจะจัดการอะไรไหม ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันไหม ห้าไม้ Hierophant Tower Happy Success และหนึ่งไม้สามดาบสามถ้วยอยู่ใต้สำรับยินนี่ก็จะมองเป็นดาบ อุปสรรคปัญหาคือปัญญาวันใดที่เรามีอุปสรรคปัญหาชีวิตเราจะมีสติทันที คือเราจะตระหนกตกใจเราจะระแวดระวังภัย เราจะมีสติแต่ถ้าเกิดลั้นลามีความสุขปุ๊บมันจะระเหย มันจะลืมไปอ่ะคุณ นั่นแหละ ทีนี้ตัวของเขาเนาะ energy ขึ้นมาหนึ่ง มีลัคนาราศีพฤษภอะค่ะ หรือไพ่ไม่ได้บอก คนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือกำลังเรียนหนังสือ เขาเป็นใครก็ได้เป็นคนดีคนนึงแหละ เป็นคนที่ชอบแต่งตัว เป็นคนสวยหล่อมีเสน่ห์ แต่งตัวในที่นี้ไม่ต้องแต่งตัวเลิศหรูอยู่บนดาวอังคารหวือหวาหรือเซ็กซี่หรือแบบเว้าลึกโชว์ขนาดนั้นหนาว ช่วงนี้คือแต่งตัวดีเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ ชอบสั่งชอบสอนมีความรู้มาก หรือไม่งั้นก็ชอบเรียนรู้อะค่ะ และเป็นคนยังไงอีกชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จ แต่สถานการณ์เนี่ย เขาเป็นคนมีสติไง วันนี้ชีวิตของเขาอาจจะมีปัญหาเขาทะเลาะกับเพื่อนมา และทะเลาะกับคนที่บ้านชีวิตแบบ แต่เขาเป็นคนมีสตินั่นแหละเขามีเพื่อนดี เพื่อนบางกลุ่มอาจจะทะเลาะกันคนที่ทำงาน แต่ว่าเพื่อนที่แบบ สังคมเขาอะดีสนับสนุนเขาทำให้เขาไม่กลัวกับเหตุการณ์ที่เจออยู่นะวันนี้ เขาจะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะเขายังนอนสบายใจนอนน้ำลายเลียราดเนี่ยน้ำลายหยดติ้ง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 เลยนะเขามองว่าถ้าวันนี้มันมีปัญหาก็ต้องหยุดสิไปสู้ทำไมไปขัดทำไมไปขืนทำไมเหนื่อยเปล่านอนเอาแรงสู้พรุ่งนี้ไปสู้ใหม่แล้วจะชนะเขาฉลาดนะเขาเก่งเราบอกแล้วเขาเป็นระดับปรมาจารย์แล้วเขาไม่ใช่เล่นๆประมาณนี้ มาดูเขาจะจัดการคุณยังไงความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเราขอดูความสัมพันธ์คุณได้ไหมวันนี้พวกคุณเป็นอะไรกันคะก่อนที่จะไปแพร่มนะ ขอแอบดูแอบเผือกซิ เป็นเพื่อนเหรอ เป็นหุ้นส่วนเหรอ เป็นคนรักเก่า เป็นคนที่เคยยืมสตังค์ คุณกับเขายังไม่ได้เริ่มคบหากันเลยหรือบางคนคบกันแล้วเลิกกันแล้วห่างกันไปแล้วเป็นคนรักเก่านะบางคนก็ด้อมๆมองมองจับจับจ้องจ้องจดจดคือแบบเอ๊ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้คนนี้รักฉันชอบฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ หรือคบกันแต่ไม่ได้ตกลงว่าเป็นอะไรกันช่วยเหลือกันอยู่มี3เหรียญ6ดาบ5เหรียญ9ถ้วยและ Hermit จดจดจ้องจ้องเฝ้าระแวดระวังดูกันอยู่บางถ้าบางคนเคยคบกันแล้วแต่ว่าถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดมันไม่ไปมันไม่เหมือนมันไร้ทิศทางอะค่ะอาจจะเป็นเขาเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้ก็เลยถอยออกมาดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย มาดูอีก อ่ะแล้วเขาจะทำอะไรยังไงไหมถ้าพวกคุณเป็นแบบคนที่ situationship ไม่มีสถานะในความสัมพันธ์อะเป็นคนคุยเป็นคนดู เป็นหมอดู เราไม่ได้เป็นคนดูเราเป็นหมอดูนะหรือดูไหมเราก็ชอบดูนะ ดูอะไรดูไม่ดู ไปดูค่ะ เธอก็เล่นอย่างนี้แหละสมหน้าเวลาเขาเหวี่ยงมารับหลบไม่ทันเลยโอ้โหหัวปูนหัวโน เขาจะจัดการอะไรยังไงไหม Chariot The Sun Hanged Man High no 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 นี่คืออะไรคะ9ถ้วยเนาะ สวยจัง9เหรียญจ้ะ3ไม้โอเคเรามองเห็นเป็น High Priestess นั่นยายหวานพูดอะไรไม่พลาดยังไม่เห็นนะสัญญาสาบานยังไม่เห็นจริงๆตะกี้พูดไปแล้วค่อยเห็น ยังไม่ได้หงายไตไม่ได้เปิดไพ่เนี่ย เขาจะจัดการคุณไหมเขาจะเอาคุณไปเมียนไปเฮียนบอมือนี่ล่ะมือนี่ล่ะ เขาจะจัดการบางคนบอกว่าหวานน่ารักพูดภาษาต่างชาติด้วย <laughs> ค่ะ ภาษาอะไรอ่ะภาษาแมว ขอบคุณนะคะที่ฟังเราเข้าใจขอบคุณจริงๆเธอจะมาขอบคุณอะไรตรงนี้เขาจะอ่านไพ่เขาจะฟังไพ่ค่ะ Chariot The Sun Hanged Man 9เหรียญ3ไม้และ High Priestess เขาจะจัดการ เขาจะเอาคุณมาเมี่ยนเก็บไว้เป็นของสมบัติส่วนตัวเขาคิดว่าคุณคือคู่หรือคุณเป็นดวงตะวันนะฮะ แล้วยิ่งอากาศเย็นๆอบ winter อากาศแบบนี้เราจะขาดดวงอาทิตย์ไม่ได้ ขาดความอบอุ่นไม่ได้ขาดคุณชีวิตเหมือนขาดใจวันนี้เขาโหยหาคุณเขามองเห็นคุณเป็นดั่งดวงตะวันน้อยน่ารักนะคะชำเลืองมองมาที่เขาส่งสายตาอ้อนวอนและรอคอยเขาเขาจะไขว่คว้า เอื้อมมือ เขาจะจัดการคุณหมายถึงเขาจะเก็บรักษาคุณไว้อะเป็นของเขาแต่เขาคิดมากเนาะคุณช่างสวยงามหล่อเหลามีเสน่ห์และคุณมีความสุขกับตัวเองคุณมีทุกอย่างแล้วสมมุติคนคนนี้เขาจะทำอะไรในช่วงหนาวนี้เขาอยากจะให้ของขวัญของฝากของขวัญอย่างเช่นปีใหม่นะคะ New Year หรือวันพิเศษอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จะให้อะไรคุณเพราะคุณช่าง perfect เสียนี่อะไร คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขากำลังเดาใจคุณอยู่ว่าเอ๊ะ แต่คนนี้ยายคนนี้เขาจะชอบอะไรนะอะไรประมาณนี้ค่ะ High Priestess เขาคิดมากเขาสงสัยอะไรในตัวคุณเราจะไปต่อกัน สิ่งที่เขาสงสัยและกังวลเนาะจริงๆแล้วเขาจะจัดการคุณนะ ก่อนในช่วงหนาวนี้แน่นอนอาจจะตกลงคบหาหรืออะไรสักอย่างแต่เขามีความกังวลไปดูสิ่งที่เขากังวล ความเป็นคุณทำให้เขากังวลเรื่องอะไรคุณมันสวยคุณมันหล่อคุณมันเซ็กซี่ คุณมันเก่งนี่ โอ้ยถ้าเรื่องความรักแล้วเขาสู้คุณไม่ได้เขาจะทำยังไงถึงจะได้หัวใจคุณวันนี้เขา หมดแรงสู้หรือหมดคำพันสิเว้าเพราะอะไรเขาอาจจะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขากังวลคือเขาเกริ่นไปหลายทีแล้วว่า อยากคบอยากคุยว่าชอบว่าคุณสวยคุณน่ารักคุณหล่ออยากเป็นคนพิเศษอยากจีบอยากคบหาแต่คุณไม่หือไม่อือไม่สนใจ ไม่รับรู้ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะนี่คือสิ่งที่เขากังวลแต่แน่นอนเขาไม่ท้อไม่ถอยเขาจะเข้ามาชัดเจนนะวันนี้เขาจะทำยังไงในวิธีการ action ของเขานะคะไปดู เปิดให้จบเลยดีไหมหมดเลยจบคืออะไรเปิดให้หมด Justice เขาต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์เขาน่าจะขอคุณเป็นแฟนหรือขอคบหรือชวนคุณไปทำอะไรสักอย่างลายลักษณ์อักษรที่มันเป็นเรื่องจริงเป็นรูปเป็นธรรมจับต้องได้ในวันนี้ สิ่งที่เขาจะทำเขาจะพูดความจริงว่าเขารักคุณอย่างไร มันจะมีเหตุผลฟังขึ้นไหมไม่รู้สิแต่จะพูดว่ารักหมดหัวใจแล้วแต่คุณจะรับไว้พิจารณาคุณอาจจะดูว่าเขาเจ้าเล่ห์แสนกลมีความลับแต่สำหรับคุณแล้วเขาไม่เคยเขาจะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณดูอุ้ยเปิดเผยใจเขาจะให้คุณดูใจค่ะในวันนี้ว้าว น่ารักตะมุตะมินะคะนี่คือสิ่งที่เราจะถามให้คุณเองคุณควรทำอย่างไรกับคนนี้คุณไว้ใจเขาได้ไหมคนคนนี้มาดีหรือมาร้ายจี้มารักหรือจี้มาหลอกเนี่ยฮะ คนคนนี้เหรอนางฟ้าบอกว่าก็ได้อยู่นะก็โออยู่อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยอุ๊ย นางฟ้าน่ารักเดี๋ยวนะไปดูอีก ห้าดาบ Temperance ห้าดาบ อันนี้คืออะไรคะ Emperor Queen of Pentacle และสี่ดาบสองถ้วยอยู่ใต้สำรับแปลว่าคนนี้มีความเป็นคู่มีความเกื้อกูลกับคุณค่ะส่งเสริมคุณหรือสนับสนุนคุณได้เพียงแต่ อาจจะต้องรอนะนางฟ้าบอกว่าเธอก็รอหน่อยอย่าใจร้อนใจเย็นๆอย่าเผยไตให้เขารู้เธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตามสไตล์นั่นแหละถูกแล้วปัญหากำลังจะคลี่คลายออกไปยังไงเขาถ้าเขายังตื้อคุณต่อไปน่ะอีกสักระยะหนึ่งไม่ต้องนานมากนะแบบเล่นตัวนิดหน่อย ชายตาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมีความเป็นคู่ไพ่อย่าบอกงี้คุณควรทำยังไงก็ คุยกับเขาได้แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งผลีผลามเดี๋ยวเขาตกใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะมาดู แล้วคุณกับเขา มีอะไรต้องระวังไหม กับความสัมพันธ์นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึกว่ารักคุณมากถ้าเกิดยังไม่ได้เป็นอะไรกันเขาจะเข้ามาชัดเจนแล้วนะวันนี้คิงถือถ้วย8เหรียญและ King of Pentacle The Death จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ The Moon The Death พวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเขาตัดสินใจแล้วเขาตกผลึกแล้วว่าเขารักคุณเขาจะทุ่มเท แรงกายและแรงใจเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เดินต่อไปได้จะอดหลับอดนอนตามตื้อตามอะไรคุณอ่ะ มาดู คุณและเขา หรือจะถามอะไรดี เขามีคนอื่นไหมในวันนี้ ความรู้สึกจริงๆของเขาคือเขารักคุณเขาจะจัดการคุณให้สิ้นเสร็จสิ้นภายในฤดูกาลนี้ในช่วง 1-3 เดือนนี้ก่อนปีใหม่นะแล้วทีนี้เขามีคนอื่นไหม เขาแอบคุยกับใครลับหลังคุณไหม เจ็ดไม้เขาทำแต่งานนะ Empress เขามีคุณคนเดียวในใจ ผูกติด ไม่สามารถมองใครได้อีก Devil The Fool บุคลิกท่าทางเขาอาจจะไร้สาระ มีเสน่ห์ กุ๊กกิ๊กขี้เล่นหรือใดๆก็ตามแต่คนคนนี้รักคนยากถ้าได้รักแล้วก็จะรักแล้วรักเลยค่ะ มาถามอีก ทำอะไรอีกดีไพ่อยากบอก สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขา ในช่วงนี้เร็วๆนี้เลยในช่วงหน้าหนาวนี้ เขางานเยอะอ่ะเขาเหนื่อยงานหนัก คุณอาจจะดูแลเขากินข้าวหรือยังกินน้ำหรือยังอุ้ย <laughs> คือแบบดูแลเขาใส่ใจเขาทักหาเขาคุยกับเขาบ้างเพราะเขาดูเหนื่อยๆนะช่วงนี้ ค่ะก่อนที่เขาจะคิดว่าคุณไม่สนใจแล้วหันไปหาคนอื่นเขาว่าอย่างนั้น สรุปแล้วนะสรุปแล้วล่ะคะความสัมพันธ์ความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคตเร็วๆนี้ เป็นคู่กัน Judgment เป็นการเป่าแตรตัดสินคู่ก็จะได้เจอคู่สามีภรรยาครอบครัว Soul Family หมายถึงเคยเป็นอดีตคนรัก Past Life Relationship กำลังวนกลับมา The Star สี่เหรียญหมายถึง อันนี้อะไรคะ Knight of Pentacles และ The Wheel พวกคุณมีความเป็นคู่ในอนาคตเนาะ อันนี้อะไร King of Wands โอเค เป็นคู่ได้กลับมาเจอกันในวันที่เหมาะสมมีอะไรต้องระวังไหมไม่มีอนาคต จะได้เป็นนี่คือโชคชะตาของคุณค่ะไพ่ว่าอย่างนั้นคือเลิศเรอ perfect นะจ๊ะเมื่อมันเลิศแล้วเราก็จะพอแล้ว เปิดอะไรอีกดีมา เป็นไพ่ภาพนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่ชุดแสงสุข ไพ่พยากรณ์ ลูกน้องบริวารจ้องเล่นแง่กับคุณนะซ่อนอะไรไว้ไม่รู้แอบทำอะไรลับหลังเนาะ คนนี้อาจจะทำเสน่ห์ใส่คุณนะ คนที่คุณถามถึงเพราะเขารักคุณมาก แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรร้ายกาจหรอกเหมือนกับเขาก็คิดดีกับคุณแหละ ส่วนถ้าคุณกำลังเรียนอยู่หรืออยากทำอะไร ในวันนี้นะคะ กำลังเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแหละ นี่คือโอกาสดีๆที่คุณต้องเลือก ถ้าต้องเลือกจริงๆอะค่ะ ความรักกับการเงินคุณจะเลือกอะไร คุณจะได้ทั้งสองอย่างใต้สำรับ ค่ะไพ่ว่าอย่างนั้น ถึงเขาจะทำเสน่ห์มนต์ดำแต่เขาก็ไม่ได้ทำเหยียบแบบเหยียบย่ำให้เราอันนี้นะเขาทำอาจจะมูขอให้เขารักฉันขอให้คิดถึงฉันรักไม่รักอุ่นทำเสียงน่าตบจริงๆเลย ค่ะงานงอก3ใบเร่ร่อน วิญญาณตะ โอเคไพ่ว่าอย่างไรให้ความรู้ใต้สำรับ เคล็ดลับนะคะ กำลังใจจากคนรักคือยารักษาแผลชั้นเลิศโทรหาเขาสัก2 นาทีขอกำลังใจเร่ร่อนตรงนี้เขาบอกว่าอะไร การให้ทานในช่วงนี้ ที่เราพอมีจะช่วยให้ดวงดีขึ้นค่ะและ เจ้ากรรมนายเวรตามติด ทำบุญกรวดน้ำด้วยนะค่ะ <laughs> อ่ะเราจะอ่านไพ่ใบสุดท้ายให้ทั้งหมด ให้ความรู้คนโสดนะคะยังคงต้องเรียนรู้ให้เขาเป็นครู เราเป็นนักเรียน คนมีคู่ยิ่งคบยิ่งฉลาดไม่พลาดแน่นอน ในเรื่องความรักให้คำแนะนำได้ทุกเรื่องค่ะการงานความรู้ ที่ควรแบ่งปัน แล้วคุณจะได้รับคำชื่นชมและก้าวหน้าในที่ทำงานค่ะการเงินนะคะเรื่องเงินหากให้ใครไปแล้ว อย่าไปทวงบุญคุณเพราะจะเป็นต้นเหตุของการขัดข้องหมองใจค่ะสุขภาพแข็งแรงดี เคล็ดลับใส่เสื้อสีน้ำตาลหรือส้มเสริมไอเดียค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ